สวัสดีครับ ผมอาร์ตชวลิตนะครับ นี่คือการวิเคราะห์นะครับ เบื้องต้นนะครับใน เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กนะครับ คือ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นการวิเคราะห์ ความน่าจะเป็นหรือความน่าจะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ ผมได้ฟังข่าวมานะครับ จาก สำนักข่าว ต่างๆ แต่ละช่องก็จะพูดในทำนองแตกต่างกันไป ผมก็จะหยิบยกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่เอามาพูดนะครับ เนี่ยครับบิ๊กโจ๊กนะครับ ที่ล่าสุดนะครับ ก็ได้มี การให้ออกจากราชการไว้ก่อนเลยโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ ก็ณตอนนั้นนะครับก็ เป็นบิ๊กต่ายนะครับ ก็ได้ขึ้นจากผบ.ตร.ก็เหมือนว่ารักษาการแทนเป็นรักษาผบ.ตร.รักษาการผบ.ตร.ก็คือ รักษาการแทนก็ ถือง่ายๆว่าตอนนั้นก็คือเป็นเหมือนผบ.ตร.นะครับ ซึ่ง บิ๊กต่อเนี่ยครับผบ.ตร.เนี่ยครับคนปัจจุบันนะครับ ก็ กับบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็คือ ได้ไปอยู่สำนักงานนายกใช่ไหมครับ แล้วในตอนนั้นน่ะ บิ๊กโจ๊กเนี่ย ก็คือพูดง่ายๆว่า มีคดีเหมือนแบบว่าโดน ออกหมายเรียกนะครับ ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาอย่างเงี้ย แล้วทีนี้บิ๊กโจ๊กไม่ไปที่ว่า ไปทำงานราชการอะที่ว่ามีหมายไปส่งที่บ้านอะไรอะ แล้วทีนี้ผลสุดท้ายแล้ว บิ๊กโจ๊กไม่ได้ไป น่าจะพอรอบ3เนี่ยเขาก็เลยเหมือนแบบประมาณว่าเป็นหมายจับมาว่า ออกหมายจับบิ๊กโจ๊กก็เลยไปรับทราบข้อกล่าวหานะครับ ก็เลยไปรับทราบข้อกล่าวหาตรงนั้นมันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบว่า เหมือน พนักงานข้าราชการอะหรือเป็นระดับแบบผบ.ตร.หรือพลเอกอะไรเงี้ย คือ เหมือนประมาณว่ามีการ ออกหมายจับเป็นมลทินเป็นในส่วนที่แบบว่า ระดับข้าราชการชั้นสูงไม่ควรที่จะมี การออกหมายจับหรือการที่แบบว่าพัวพันเกี่ยวกับเว็บพนันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนั้น บิ๊กต่ายก็เลยเหมือนว่าฟันคำสั่งไปว่าเนี่ย ให้บิ๊กโจ๊กอะ ออกจากราชการไว้ก่อน เพราะว่าอาจจะไม่ได้แล้วเสร็จโดยเร็ว เพราะตอนนั้นอะเหมือนประมาณว่าเรียกมาจากสำนักงานนายกอะ มาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติละแล้วก็ ให้คณะ กรรมการสอบสวนนะครับ เสร็จแล้ว ก็ให้ออกในเวลาต่อมาก็ให้ออกเลย ซึ่ง ถ้าในตอนนั้นน่ะคนที่จะสอบสวนน่ะ ที่สอบสวนว่าบิ๊กโจ๊กผิดวินัยร้ายแรงไหม บิ๊กต่ายก็เลยแต่งตั้งพลตำรวจเอกสราวุธการพนิชนะครับ ที่ใกล้จะเกษียณนะครับ ในเดือนตุลาเนี่ยครับ ก็ เลยให้มาเนี่ย ตรวจสอบบิ๊กโจ๊กนะครับ ว่าบิ๊กโจ๊กได้ผิดวินัยร้ายแรงจริงๆไหมนะครับ ก็ พอเสร็จแล้ว ตอนนั้นนายกก็ยังไม่ได้ทูลเกล้านะครับให้บิ๊กโจ๊กพ้นจากราชการใช่ไหม ก็ เหมือนแบบว่าได้ไปปรึกษา พิทักษ์ระบบคุณธรรมนะครับก็เสร็จแล้วพิทักษ์ระบบคุณธรรมก็ออกมาว่าเอ้ยเนี่ย ที่ให้บิ๊กโจ๊กออกเนี่ย คือแบบทำไม่ถูกต้องให้ไปแก้ไขซะอะไรอย่างเงี้ยครับ นายกก็ยังไม่ได้ ขึ้นโปรดเกล้าเหมือนว่าไปทูลเกล้าให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการ เสร็จแล้วทีนี้ ก็เลยย้อนกลับมาที่ว่าก็ต้องมารอทางกพคตรระบบพิทักษ์คุณธรรมนะครับก็โดยตอนนั้นนะตอนนั้นก็จะมี ทางกตรนะครับ อนุกตรนะครับที่คือพูดกันเสียงเดียวกันว่าการที่ให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนชอบด้วยกฎหมายแล้วถูกต้องแล้วนะครับณตอนนั้นแต่บิ๊กโจ๊กก็จะมีความมั่นใจนะว่าเนี่ยกพคตรน่าจะแบบ น่าจะแบบเป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ย คือพูดง่ายๆว่าเป็น ระบบพิทักษ์คุณธรรมอ่ะ คือเขาจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องว่าถ้าตำรวจออกที่ว่ามีเหมือนว่าให้ออกจากราชการหรือว่ามีคดีมีความผิดอะไรเงี้ยคือตรงนี้เขาจะเป็นคนฟันธงว่า เป็นเหมือนศาลชั้นต้นอ่ะฟันธงว่าเนี่ย ควรจะให้ออกไหมเขาก็จะต้องไปตรวจสอบว่าข้อมูลอะไรยังไงเป็นยังไงว่าออกได้ไหมอะไรได้ไหมหรือว่ามันผิด ทำไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยเขาก็จะให้ความเป็นธรรมนะครับ โอเค หลังจากนั้นบิ๊กโจ๊กอ่ะก็ได้ออกก็ ระบบพิทักษ์คุณธรรมก็ไปในทางเดียวกับทางกตรนะครับก็ว่าการที่บิ๊กต่ายนะให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ย ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ บิ๊กโจ๊กก็เลยได้ออกจากราชการไปก็คือเหมือนว่าคำสั่งมันก็ฟันมาแล้วว่าถูกต้องใช่ไหมครับและพอผ่านมาไม่นาน น่าจะเป็นทางรองนายกอ่ะที่เป็นแบบว่าสนองนโยบายก็คือเหมือนว่า เหมือนแบบเซ็นคำสั่งหรือว่าเป็น ทูลเกล้าโปรดเกล้าให้บิ๊กโจ๊กพ้นจากราชการ อ่ะตรงนี้ก็คือจบไปบิ๊กโจ๊กก็ออกจากราชการไปแล้วใช่ไหม ทีนี้ การที่บิ๊กโจ๊กจะได้กลับมานั้น มันต้องทำยังไงบ้างนะครับ หนึ่ง ก็คือจากที่ฟังมา บิ๊กโจ๊กอ่ะจะต้องภายใน 90 วันนะครับบิ๊กโจ๊กจะต้องไป ร้องไปฟ้องหรือว่าไปร้องที่ศาลปกครองสูงสุดนะ แต่เท่าที่ทราบมาล่าสุดบิ๊กโจ๊กอ่ะ เมื่อวันที่ 27 สิงหาเนี่ย บิ๊กโจ๊กอ่ะ ไปร้องที่ศาลปกครองสูงสุด ว่าเนี่ย ให้ระงับคำสั่ง ในการแต่งตั้งผบ.ตร.เนี่ย ในเดือน ตุลาเนี่ยที่จะถึงเนี่ยให้ระงับไว้ก่อน ให้เหมือนแบบว่าให้หยุดไว้ก่อน คือให้เพิกเหมือนว่าพูดง่ายๆว่าให้เพิกถอนคำสั่ง ของบิ๊กโจ๊กอะที่ว่าให้ออกจากราชการอะให้เพิกถอนไปก่อนอะไรประมาณนี้เพื่อที่ว่า ถ้าเพิกถอนไป มันก็จะเหมือนแบบว่าก็หยุดการที่จะแต่งตั้งผบ.ตร.คนที่15ไปก่อน เพิกถอนคำสั่งนะอันนี้นะเสร็จแล้ว ถ้าเพิกถอนไป การที่บิ๊กโจ๊กให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ย หรือว่าที่ ขึ้นไปให้ออกเนี่ย สมมุติว่าบิ๊กโจ๊กได้กลับมา เป็น รองผบ.ตร.ใช่ไหม ก่อนที่จะถึงเดือนตุลาเนี่ย บิ๊กโจ๊กก็ยังจะสามารถ เป็นแคนดิเดต อันดับหนึ่งได้ แต่อยู่ที่ว่า นายกคนปัจจุบันนะคุณแพทองธารนะ เขาจะ หยิบเอาขึ้นมาแต่งตั้งให้ไหมให้บิ๊กโจ๊กได้เป็นไหมหรือจะเอาท่านอื่นมามันก็จะไปขัดกับ ก่อนหน้านั้นเคยเอาอันดับ4ขึ้นมาอะไรเงี้ยใช่ไหมบิ๊กโจ๊กก็จะร้องฟ้องอยู่ดีว่าทำไมไม่เอาตัวเขาซึ่ง ถ้าเอาบิ๊กโจ๊กขึ้นมามันก็จะเป็นตัวข้อที่ว่าจะให้ไปฟ้องร้องกันได้ว่าเหมือนเอาคนที่แบบว่า ไม่มีมลทินเหมือนแบบว่าเป็นคนที่แบบว่ามีมลทินอยู่มีคดีอยู่มีอะไรเอาขึ้นมาเป็นผบ.ตร.ได้ไงนายกก็จะโดนฟ้องอีก มันเปิดเป็นการเหมือนเปิดช่องอะแต่ถ้าไม่เอา บิ๊กโจ๊กเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กก็จะฟ้องนายกอีกว่าเฮ้ยทำไมไม่เลือกผมผมเป็นอาวุโสอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสองแง่สองงามแต่อันนี้มันต้องย้อนกลับไปก่อนว่า ศาลน่ะ ปกครองสูงสุดน่ะ เขาจะ ทำตามที่บิ๊กโจ๊กบอกไหมที่บิ๊กโจ๊กไปยื่นว่าเนี่ย ขอเพิกถอนคำสั่งที่ให้ตัวเองอ่ะออกจากราชการไว้ก่อนน่ะ ที่ว่ากพคตรน่ะว่าออกจากราชการโดยชอบด้วยกฎหมายที่ว่าไป โปรดเกล้าไปอะไรน่ะ เนี่ยเขาจะไปเพิกถอนให้ศาลน่ะปกครองสูงสุดน่ะเพิกถอนว่าเอ้ยชะลอคำสั่งไปก่อนคือตัวเองก็จะ ถ้าศาลปกครองออกมาว่า บิ๊กโจ๊กชะลอคำสั่งไปก่อนว่าคำสั่งนี้ยังไม่นั่นก็คืออยู่ในการตรวจสอบหรือว่าให้ชะลอคำสั่งไปก่อนอะไรเงี้ย บิ๊กโจ๊กก็ อาจจะได้ จะได้ยังเป็นรองผบ.ตร.อยู่แต่ว่าก็ยังต้องมีคดีมีอะไรอีกนะ ทางปปช.ปปง.อะไรเงี้ย อันนี้จากที่ฟังมานะที่เขาพูดมาว่า แต่ถ้า ศาลปกครองสูงสุดเขาไม่ได้ออกคำสั่งมาว่าให้ชะลอหรือว่ายกเพิกถอนคำสั่งไอ้ที่ว่าเนี่ยให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเพิกถอนคำสั่งก็คือเหมือนแบบว่านิ่งไป ก็ การแต่งตั้งผบ.ตร.ก็ยังเป็นไปตามเดิมตามที่ นายกนะครับแพทองธารนะครับ ที่12-13 กันยายนนะครับที่แถลงนโยบายครม.ตำรวจนะครับก็คือเกี่ยวกับผบ.ตร.คนที่15นะครับก็ยังดำเนิน การต่อไปนะครับ แล้วก็ ส่วนคนที่จะได้ขึ้นมาเป็นผบ.ตร.นะครับก็จะมีทั้งหมดนะครับ4ท่านด้วยกันนะครับก็คือ อันดับ1นะครับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับก็เป็นอาวุโสอันดับ1นะครับอายุราชการ2ปี อันดับ2นะครับพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรง ก็อายุราชการเหลืออีก1ปีนะครับอันดับ3นะครับพลตำรวจเอกชนาชูวงศ์นะครับก็เหลืออีก2ปีอายุราชการอีก2ปีนะครับแล้วก็มีอันดับ4นะครับพลตำรวจโทประจวบวงสุขก็คือ คนนี้นะครับที่ขึ้นมา เป็นผู้ช่วยผบ.ตร.นะครับ ครับก็ในเดือนตุลาเนี่ยที่จะถึงเนี่ย ก็น่าจะได้ขึ้นเป็น รองผบ.ตร.ก็ เป็นอาจจะเป็นพลตำรวจเอกนะครับ ถ้าเป็นรองผบ.ตร.ต้องเป็นพลตำรวจเอกนะครับ ก็อาจจะได้เป็นพลตำรวจเอก ประจวบวงสุขนะครับก็จะเป็น4แคนดิเดตนะครับที่ ขบกันอยู่เนี่ยครับว่า มีโอกาสที่จะได้ขึ้นเป็นผบ.ตร.ส่วนพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรหรือว่าบิ๊กต่ายนะครับก็คือพูดง่ายๆว่า ทางบิ๊กต่ายเองนะครับก็เหลืออายุราชการ2ปีก็คือเป็นตัวเต็งเพราะว่าเคยได้ ขึ้นเป็น รักษาการแทนผบ.ตร.ซึ่งเหมือนแบบว่าประมาณว่า เคยได้ไปชิมลางผบ.ตร.มาแล้วเคยมี ประสบการณ์ในการเป็นผบ.ตร.มาแล้วถึงจะเป็นรักษาการแทนก็คือ เคยได้เป็นนะพูดง่ายๆอันนี้ก็คือทางพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับหรือว่าบิ๊กต่ายเนี่ยก็คือจะมีความเป็นอาวุโสอันดับหนึ่งก็อาจจะ มีติดที่จะทางนายกแพทองธารนะครับที่จะ แต่งตั้งให้ทางบิ๊กต่ายเป็นผบ.ตร.ทีนี้มันก็ต้องไปอยู่ในทางกตร.อยู่ดีนะครับที่ว่าเห็นด้วยไหมอะไรเงี้ยครับก็ คนที่สองนะครับก็ ในความรู้สึกนะครับที่ขบกันอยู่นะครับผมว่าอาจจะเป็น เหมือนแบบว่า ท่านไกรบุญสวดทรงนะครับก็อายุราชการที่1ปีตรงนี้ถ้าเกิด พลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงนะครับได้เป็นผบ.ตร.นะ ก็จะมีอายุราชการ1ปีทีนี้ อีก1ปีก็จะเหมือนคล้ายๆเหมือนอย่าง บิ๊กต่อ ที่ขึ้นมาก็เป็น1ปี1ปีแล้วก็หาย1ปีแล้วก็เกษียณใช่ไหมก็คือเกษียณเนี่ยเดือนกันยาเนี่ยครับ เกษียณไปเดือนกันยาวันที่31กันยาเนี่ยครับเกษียณใช่ไหม แล้วตุลาก็จะเดี๋ยวก็จะมามีการเลือกเขาเรียกว่าอะไร เลือกผบ.ตร. เนี่ยสมมุติว่า ถ้าท่านไกรบุญสวดทรงอ่ะพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงได้เป็นผบ.ตร.เนี่ย พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ กับ พลตำรวจ เอกชนาชูวงศ์อ่ะ ก็จะเหลืออีกคนละ1ปีซึ่ง ทีนี้มันก็ต้องดูกันไปก็ว่าอีก1ปีเนี้ยใครจะได้จะเป็น บิ๊กพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรหรือ พลตำรวจเอกชนาชูวงศ์ที่จะได้ขึ้น แต่ก็อย่าลืมก็จะต้องมี รองผบ.ตร.ที่ทดแทนขึ้นมาก็เช่นพลตำรวจเอกประจวบวงศ์สุขเนี่ย อันนี้ก็ต้องไปดูว่าเดี๋ยว ว่าอายุราชการเขาจะอยู่อีกกี่ปี มันก็จะต้องมีการคบกันหน่อยว่า ว่าถ้าขึ้นไปแล้วคือถ้าสมมุติว่าการเป็นแบบเฉลี่ยนะแต่ถ้าเกิดไม่ได้เฉลี่ยปุ๊บ ถ้าเขาให้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรหรือว่าบิ๊กต่ายเนี่ยขึ้นเป็นผบ.ตร.เลย อายุราชการ2ปี พลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงตัดไปเลยครับไม่ได้เป็นแน่ใช่ไหมพลตำรวจเอกชนาชูวงศ์ปุ๊บตัดไปเลยไม่ได้เป็นแน่ อันนี้ก็คือการวิเคราะห์ของผมนะคนอื่นเป็นไงไม่รู้ ไม่ได้เป็นแน่2ปี ก็จะเป็นคนที่ขึ้นมาก็อย่าง ขึ้นมาทดแทนผบ.ตร.ก็จะขึ้นมาก็ถ้าอายุราชการเยอะๆก็โอเคก็ยังพอ ก็จะได้ขึ้นมาแทนก็มันก็จะหายไป2คนไง แต่ถ้าเป็นเหมือนอย่างที่ผมวิเคราะห์ไปทีแรกว่าถ้าเขาให้พลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงขึ้นมา1ปีใช่ไหม อย่างน้อยในช่วงเวลาเนี้ยคือจะได้มีคนเป็นผบ.ตร.ถึง2คน เพราะว่ามันจะกลายเป็นเฉลี่ยคนละปีคนละปีไง อันนี้ในความคิดผมนะ ตรงนี้ก็ต้องลองดูก่อนนะครับว่า เดี๋ยววันที่31กันยาเนี้ยสิ้นเดือนเนี้ยพูดง่ายๆสิ้นเดือนเนี้ย บิ๊กต่อก็จะเกษียณอายุแล้วก็ ระดับพลตำรวจเอกหลายท่านก็จะเกษียณอายุเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ประมาณหลังจากวันที่2ตุลาไปเนี่ยก็จะมีการ แต่งตั้งผบ.ตร.คนที่15ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า ใครจะได้ขึ้น บิ๊กต่ายจะได้ขึ้นไหมหรือว่าเป็น อันดับ2เพราะว่าถ้าอย่าลืมนะถ้าเกิดบิ๊กโจ๊กไม่ได้มาก็คือเป็นพลตำรวจเอกกิรัตน์บิ๊กต่ายก็จะขึ้นเป็นอาวุโสอันดับ1อันเนี้ย ถ้าเกิดไม่เอา บิ๊กต่ายหรืออาวุโสอันดับ1อ่ะ ถ้าเกิดบิ๊กต่ายไม่ยอมบิ๊กต่ายไปฟ้องนี่ก็นายกก็โดนอีกอ่ะอันเนี้ยใช่ไหม แต่ผมว่าเนี่ย ถ้า เขาแต่ผมว่าบิ๊กต่ายมีโอกาสที่จะได้เป็นสูง ในความคิดผมนะ ส่วนบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็รอ ทางนู่นอย่างเดียวเลยศาลปกครองสูงสุดเลยว่าเขาจะอนุมัติคำสั่งไหมว่าให้ชะลอ การแต่งตั้งผบ.ตร.หรืออะไรเนี่ยอย่างที่ข่าวออกมาว่าเมื่อวันที่27น่ะ เขาได้ที่ไปศาลปกครองสูงสุดน่ะให้ชะลอคำสั่งไปก่อนน่ะว่าเขาจะ เห็นด้วยหรือว่าอนุมัติกับตรงที่บิ๊กโจ๊กไปร้องไหมอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้เห็นด้วยก็คือก็ value ก็จะประมาณนี้เลยว่าเนี่ยการที่ ว่า ใครจะได้มีโอกาสที่จะได้ขึ้นเป็นผบ.ตร.ของตำรวจคนที่15นะ ครับก็ประมาณนี้ครับก็ในอันนี้คือผมวิเคราะห์มาก็แบบว่า ก็พยายามที่จะพูดให้มันแบบว่าเข้าทรงมากที่สุดว่าความเป็นจริงแล้วมันน่าจะประมาณนี้นะครับก็ สำหรับใคร ที่เข้ามานะครับหรือว่า ถามว่าบิ๊กโจ๊กมีติดไหม ตอนนี้บิ๊กโจ๊กมันคือน่าจะออกจากลายผลิตไปแล้วไง ใช่ไหมเหมือนแบบ QC ไม่ได้แล้ว QC มันตกไปแล้วออกจากลายผลิตไปแล้วโอกาสที่มันจะมาเป็น โอกาสที่ท่านเนี่ยหรือว่าบิ๊กโจ๊กนี่จะมาเป็นผบ.ตร.เนี่ยคือมันแทบไม่มีเลย นะครับคือมันต้องรอศาลปกครองสูงสุดอย่างเดียวเลยว่าเขาจะ ออกมายังไงใช่ไหมการที่ว่าไปร้องศาลปกครองสูงสุดให้ระงับคำสั่งไว้ก่อนหรือว่าอะไรเงี้ย คือมันก็เป็นแท็กติกถ้าเกิดศาลปกครองอาจจะดูแล้วเอ้ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเขาระงับไปก่อนไม่ถูกต้องตรงนี้มันก็เป็นไม่ได้ แต่ครั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว คือพูดง่ายว่าเขาหลุดจาก QC มาแล้วว่ามันก็ยากหน่อย ก็ สำหรับวันนี้นะครับใครที่เข้ามาฟังนะครับผม วิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับ เนี่ยครับ การเมืองเกี่ยวกับสำนักงานตำรวจเนี่ยครับก็ เราเป็นการวิเคราะห์นะครับเอามาพูดคุยกันนะครับก็ไม่ได้ มีการแบบ ว่ากล่าวเสียหายนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามากดติดตามนะครับก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับเวลาผมลงคลิปนะครับท่านก็จะได้เห็นคลิปก่อนใครเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมอาร์ตชวลิตนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ